สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้กระผมไกเห็นนะครับได้นำพัญญาเถระที่มากราบ ไหว้ปู่ย่าตายายที่ปราสาทแห่งนี้นะครับปราสาทนี้จะมีชื่อว่าปราสาท Bangkong ที่มีที่บ้านอยู่ในบ้านBangkong แล้วก็ตำบล กระเดรน แล้วก็อำเภอพุจังหวัดเสียมเรียบ วันนี้ นี่มาถึงแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับ
សុខ សុខសប្បាយ
นะครับ นี่คือปราสาท Bangkong นะครับ
សុខ សប្បាយ សុខសប្បាយមានអាយុវែង
ทีละของกระผมจะได้ทำความบวงสรวงเส้นบวงสรวงนะครับถึงปู่ย่าตายายที่จะได้ก่อสร้างปราสาทนี้จัดเป็นที่สักการะไหว้บูชานะครับ โอเค กำลังปราสาทนี้ไม่รู้จะว่ามีขนาดใหญ่โตเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่เราได้มาถ่ายรูปตรงนี้คือ ปราสาทหลังนี้ครับผมยังมีครอบประตูอย่างสวยงามนะครับที่ก่อสร้างมาจาก หินทรายสีชมพูอย่างสวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวกับผมจะได้ ถ่ายรูปตาม ที่ต่างๆนะครับมีเกศละมีลายมีอะไรบ้างยังไงครับขอเชิญชมตามกับผมนะครับ สวยงามมากเลยครับ กับประตูสวยงามมากเลยครับ ขอบคุณครับนี่คือ กรอบประตูที่ปราสาท Bangkong นะครับตอนนี้ก็ แต่ที่จริงไปอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่ามัน ล้นมาอยู่ล้อมรอบข้างล่างนะครับ น่าเสียดายมากทุกท่านนะครับที่ ไม่มีการอนุรักษ์ดูแล นะครับ เพราะว่ามัน เสียดายมากนะครับปราสาทนี้อาจจะก่อสร้างอยู่ ครึ่งศตวรรษที่10หรือก็ต้นศตวรรษที่11นะครับ ครับนี่คือเป็นลาย สละอ๋อครับผมปราสาทนี้ อาจจะก่อสร้างอยู่ในปลายศตวรรษที่10ต้นศตวรรษที่11นะครับในรัชสมัยของพระเจ้า ชัยวรมันที่5กับพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะครับ
មែន តដៅទេបងស្អប់
ครับ ครับนี่คือเป็นฐานโยนีพระแม่อุมาเทวีนะครับน่าเสียดายมากนะครับ ไม่มีการอนุรักษ์ดูแลเลยนะครับ นี่ครับทีนี้คือมีที่ตั้งอยู่ในบ้านBangkong ตำบลกระเดรุนอำเภอพุจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ ครับผมปราสาทนี้ดูตามลักษณะไปคือก่อสร้างอิฐมาจากอิฐ แต่ไม่รู้ว่าจะมีกี่ปรางนะครับแต่เราจะเห็นนี้มีครบประตู หลายๆนะครับ นี่ครับที่ทับหลังสวยงามมากนี่ทับหลัง ขอบคุณครับนี่คือเป็นเสาเพชรอย่างสวยงามนะครับ ที่ตกกระจัดกระจายอยู่ข้างๆนะครับไม่มีการอนุรักษ์ดูแลนะครับน่าเสียดายมาก ขอบคุณครับบริเวณนี้คือใหญ่โตมากนะครับที่จะมี ที่เนินสูงมีปราสาทใหญ่โตแต่ทุก ประพังกระจายหมดแล้วนะครับยังเหลือนิดเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือเป็นภาพผมที่ถ่ายใหญ่ตรงนี้ ขอกรุณาทุกท่านโปรดช่วยดูแลรักษานะครับผู้ที่ชอบ โบราณสถานก็จะได้เห็นสภาพแบบนี้ น่าเสียดายมากนะครับผม นี่ผม ครับกรุณาทุกท่านเชิญชมนะครับอาจารย์ทุกรูป เครือญาติพี่น้อง คนไทยคนเขมรนะครับนี่คือทุกท่านจะเห็นนี่คือเห็น เสาเพชรและ รั้วของปราสาทและ ที่ฐานสำหรับตั้งประติมากรรมและยอดปราสาทด้วยนะครับ ครับกรุณาทุกท่านเชิญชมนะครับนี่คือปันธาน และหินทรายของปราสาทตรงนี้คือยอดปราสาทตรงนี้ที่จริงไปคือใหญ่โตมากนะครับแต่น่าเสียดายนะครับแต่เราจะเห็นปัจจุบันนี้คือเห็นแต่สระเท่านั้นนะครับ นี่ ครับนี่คือเสาเพชรนี่คือสวยงามมาก ตั้งอยู่ในรูปแบบศิลปะขลังครับผม สวยงามมากท่าน ครับ ขอบคุณปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพครีชนเขมรโบราณที่ได้สร้าง วัดแห่งนี้เป็นที่สักการะบูชาของศาสนาฮินดูกับผมขอบพระคุณไก่เฮงขอกราบ นมัสการกราบไว้ ลึกขึ้นทง บรรพบุรุษบรรพครีชนจะได้ ก่อสร้างปราสาทนี้สำหรับอุทิศถึงศาสนาฮินดูนะครับ ขอบคุณมากที่ฝีมืออัศจรรย์ของปู่ย่าตายายนะครับ นี่ ขอบคุณมาก ยังเหลือสวยงามมากเลย ทีนี้เป็นวิวทิวทัศน์ครับผมไกเฮงคอขอบคุณทุกท่านได้ชมวิดีโอคลิปของกับผมเอาไปลงอยู่ใน channel YouTube ชื่อ Guide Khmer นะครับขณะทุกท่านโปรดช่วย Subscribe ให้กับผมไกเฮงด้วยนะครับ ครับผมหาให้พรทุกท่านสีประการคืออายุวันนะสุขภละอายุขอให้มีอายุยืนยาวสุขสุขสบายใจวันนะมีผิวพรรณดีสุขสุขกายพละมีแรงขึ้นเรียนเชิญออกไปในมาในออกจากบ้านกลับบ้านขอให้โชคพบเจอแต่ความมงคลโชคดีมีสุขปลอดภัยนะครับแล้วก็กับผมขอ อำลาขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็ทำมาหากินร่ำรวยให้กับผมร่ำรวยด้วยขอบคุณมากนะครับ ก็ จบแค่นี้นะครับ